สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Review Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องและรีวิวสารคดี American Manhunt The Boston Marathon Bombing วินาศกรรมบอสตันมาราธอนที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม จาก Netflix Original นะครับ บอสตันมาราธอนก็เป็นการแข่งขันกีฬาวิ่งมาราธอนประจำปีนะฮะที่จัดโดยเมืองต่างๆในเมืองบอสตันทางตะวันตกของรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาครับซึ่งตามประเพณีแล้วนะฮะจะจัดขึ้นในวันผู้รักชาตินะครับจัดในช่วงวันจันทร์ที่สามของเดือนเมษายนเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับโดยได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของการวิ่งแข่งมาราธอนครั้งแรกในโอลิมปิกฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะฮะ บอสตันมาราธอนก็เป็นงานวิ่งมาราธอนประจำปีที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในกิจกรรมการแข่งขันบนถนนนะฮะที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกด้วยกันนะครับและเป็นหนึ่งในหกรายการ World Marathon Major เส้นทางวิ่งนะฮะจากเมืองฮอปคินตันในมณฑลมิดเดิลเซ็กตอนใต้ไปจนถึงจัตุรัสคอบรีในเมืองบอสตันนะครับ ในระยะแรกบอสตันมาราธอนก็จะมีระยะทาง ยี่สิบสี่จุดห้า ไมล์หรือเกือบ สี่สิบ กิโลเมตรครับแต่ในภายหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้มีการปรับระยะทางให้เป็น ยี่สิบหกจุดสามแปดห้า ไมล์หรือประมาณ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานโอลิมปิก ก็นับเป็นมาราธอนที่นับว่าวิ่งยากที่สุดในโลกเลยนะครับ ปัจจุบันบอสตันมาราธอนก็ดึงดูดผู้เข้าร่วมลงทะเบียนโดยเฉลี่ยประมาณ สามหมื่น คนในแต่ละปีนะฮะและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้สร้างสถิติในการวิ่งมาราธอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีผู้เข้าร่วมถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปด คนนะครับและครั้งนั้นน่ะเข้าเส้นชัยถึง สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด คนครับ สำหรับประชาชนชาวบอสตันไองานบอสตันมาราธอนเนี่ยมันก็คือความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ช่วงการแข่งขันผู้คนนั้นจะพร้อมกันออกมานอกบ้านฮะมาดูการจัดที่มันมีสีสันอย่างมากมายก็ถือว่าเป็นงานที่ทำให้คนบอสตันนั้นมีความสุขมากที่สุดด้วยเช่นกันนะครับ แต่แล้วงานบอสตันมาราธอนประจำปีเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันสิบสาม ใครจะไปเชื่อว่าถูกโจมตีจากผู้ก่อการร้ายนะฮะซึ่งได้วางระเบิดควบคุมระยะไกลระเบิดนั้นก็ทำมาจากหม้ออัดแรงดันแบบโฮมเมดสองลูกครับซึ่งจุดชนวนใกล้กับเส้นชัยการแข่งขันนะฮะ สิบสี่ วินาทีและ สองร้อยสิบ หลานะฮะซึ่งห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเนี่ยนะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนนะฮะและบาดเจ็บหลายร้อยคนนะครับในจำนวนนี้มี สิบเจ็ด คนที่สูญเสียแขนและขานะครับ จากนั้นก็เกิดความโกลาหล ผู้คนที่เข้าร่วมชมนั้นแตกตื่นตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดแบบสุดชีวิตเลยนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลการแข่งมาราธอน เจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่พยาบาลนะฮะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบเนี่ย ต่างก็ช่วยกันเร่งนะฮะ นำตัวผู้บาดเจ็บนั้นไปส่งโรงพยาบาล และก็กั้นแนวห้ามเข้าหลายช่วงตึกนะครับ เพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย ซึ่งหลายคนเชื่อว่าน่าจะมีการระเบิดครั้งที่สามตามมาครับ และหลังจากการเกิดเหตุระเบิดเราก็นับเป็นชั่วโมงที่หนึ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตำรวจของเมืองตำรวจสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ ไล่ล่าผู้ก่อการร้ายที่วางระเบิดในครั้งนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสารคดี American Manhunt The Boston Marathon Bombing วินาศกรรมบอสตันมาราธอนสารคดีชั้นดีจาก Netflix Original ครับ ก่อนจะเล่าเรื่องราวของสารคดีต่อไปนะฮะ มันมีความเป็นไปได้เป็นอย่างมากนะครับ ที่คลิปนี้จะติดเหลืองและไม่สามารถเปิดรับรายได้นะครับ ดังนั้นถ้าหากใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็จะถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะฮะ หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนช่องของเราได้เลยนะครับ และถ้าหากพร้อมแล้วนะฮะ ขอเชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังการสรุปเนื้อเรื่องของสารคดี American Manhunt The Boston Marathon Bombing ได้เลยนะครับ ภายหลังการเกิดเหตุระเบิดก็นับเป็นชั่วโมงที่หนึ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐทำการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดนะฮะ โดยเฉพาะภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดที่อยู่โดยรอบบริเวณจุดเกิดเหตุระเบิดทั้งสองจุด พร้อมกับเปิดรับข้อมูลจากประชาชนที่ได้ถ่ายภาพหรือวิดีโอในโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปให้ส่งข้อมูลมาที่กรมตำรวจนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้คนนั้นส่งรูปภาพส่งคลิปเข้ามานับพันคลิปก็ตาม แต่เจ้าหน้าที่ก็ทำการศึกษาภาพถ่ายและคลิปเหล่านั้นน่ะอย่างละเอียดนะครับ ศึกษาคลิปวิดีโอแบบทีละเฟรมต่อเฟรมเลยครับ จนในที่สุดก็เห็นผู้ก่อเหตุวางระเบิดนะฮะ โดยคนแรกนั้นใส่หมวกสีขาวสะพายเป้นะฮะ แล้วก็มาหยุดอยู่บริเวณเส้นชัย จากนั้นเขาก็วางกระเป๋าเป้ใบนั้นน่ะลงไว้ที่พื้น ในจังหวะที่มีการระเบิดครั้งแรกนะฮะ ตำรวจก็สังเกตเห็นในคลิปว่าไอ้ชายใส่หมวกสีขาวนั้นนะฮะ กลับไม่ได้มองไปที่จุดระเบิด แต่มองกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ นั่นทำให้ตำรวจจับพิรุธได้ว่าชายที่ใส่หมวกสีขาวเนี่ยมันผิดวิสัยของผู้คนโดยทั่วไป และเมื่อมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับก็พบว่ายังมีผู้ชายอีกหนึ่งคนที่มีลักษณะที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดช่วยกันวางระเบิดนะฮะและชายคนนี้ใส่หมวกสีดำครับทั้งสองคนนั้นเดินตามกันก่อนจะเกิดเหตุการวางระเบิดนะครับ สามวันต่อมานะฮะสำนักงานสอบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาจึงปล่อยภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนเนี่ยนะฮะพร้อมทั้งร้องขอให้มหาชนช่วยกันตามหาและระบุตัวตน และเมื่อศึกษาดูจากภาพถ่ายและคลิปวิดีโอทั้งหมดตำรวจก็สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุวินาศกรรมครั้งนี้ได้ก็คือนายเทอร์เมลันซานาเยฟนะฮะและนายโซกาซานาเยฟสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันครับ เป็นชาวเชเชนคีกิสถานอเมริกันที่ครอบครัวนะฮะก่อนหน้านี้ได้ลี้ภัยเข้ามาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เขาทั้งสองคนนับถือศาสนาอิสลามที่อาศัยอยู่ในบอสตันและเชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุครับ จากนั้นตำรวจก็ทำการสืบค้นข้อมูลของทั้งสองคนทันทีเพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับ นายทาเมอรันนาซาเยฟเนี่ยก็เป็นนักศึกษาที่นิยมการเล่นกีฬามวยสากลสมัครเล่นเป็นอย่างมากเลยนะครับมีฝีไม้ลายมือที่เก่งกาจในขณะที่ว่าสามารถคัดตัวทีมชาติในการไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้เลยนะฮะ แต่ท้ายที่สุดเขาเนี่ยก็ไปไม่ถึงฝันเพราะตามกติกาคนที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้นั้นนะฮะจะต้องมีสัญชาติอเมริกัน ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันนั่นทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมากเขามองว่าไอ้การที่ตนนั้นไม่ติดทีมชาติก็เพราะว่าน่าจะเกิดจากอคติของคนอเมริกันเองที่ผลักไสไล่ส่งคนต่างด้าวหรือคนกลุ่มน้อยนะฮะมองว่าเขานั้นเป็นมุสลิมนั่นก็คือชนวนความเกลียดชังที่มันฝังอยู่ในตัวในจิตใจของนายทาเมอรันนาซาเยฟนะครับ ส่วนโซกานาซาเยฟผู้ที่เป็นน้องชายนั้นก็ทำอะไรตามที่พี่สั่งทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วนะฮะทาเมอรันควบคุมโซกาอย่างเข้มงวดนะฮะโซกาหลงไหลในกีฬามวยปล้ำเป็นอย่างมากมีฝีมืออยู่ในระดับแนวหน้าของมหาวิทยาลัยก็เป็นไปได้ว่านะฮะไอการก่อวินาศกรรมในการวางระเบิดนั้นก็น่าจะเป็นคำสั่งของพี่ชายโดยตรงและพี่ชายเองก็เป็นคนปลุกระดมความคิดให้เกิดความเกลียดชังคนอเมริกันและรวมไปถึงสั่งให้โซกานั้นเป็นคนวางระเบิดไว้ที่เส้นชัยของงานบอสตันมาราธอนส่วนตัวของทาเมอรันเองนั้นก็เป็นคนจุดระเบิดนั่นแหละนะครับ หลังจากการทราบตัวผู้ก่อการแล้วนะฮะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาผู้ว่าการรัฐนะฮะตำรวจและทหารก็ได้วางกองกำลังรักษาความปลอดภัยไปทั่วเมืองมีการประกาศไม่ให้ประชาชนออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นนะครับ จากนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกจนได้นะฮะ ในชั่วโมงที่ แปดสิบ หลังจากการเกิดเหตุการวางระเบิด พี่น้องนาซาเยฟก็ได้ก่อการอุกอาจขึ้นอีกครั้งนะฮะ โดยการยิงตำรวจที่นั่งอยู่ในรถตำรวจในขณะเฝ้าระวัง สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์เคมบริดจ์หรือที่เราเรียกว่า เอ็ม ไอ ที นั่นแหละนะฮะ ซึ่งนายตำรวจคนนี้เสียชีวิตหนึ่งนายครับ จากนั้นก็มีการลักพาตัวเดนนี่เหมิงนะฮะ ชายชาวเอเชีย พร้อมกับรถยนต์ของเขาขับหนีออกไปและเมื่อขับไปถึงวอเตอร์ทาวน์ก็แวะเติมน้ำมันในปั๊มนะครับ แนนนี่เหมิงนะฮะก็สามารถหนีออกมาจากรถนั้นจนได้ และก็วิ่งไปตามถนนเข้าไปในร้านขายของชำ เจ้าของร้านนะครับจึงรีบโทรหาตำรวจ และเมื่อบอกว่าเบาะแสว่าเป็นคนที่ต้องสงสัยในการวางระเบิดนะฮะ ตำรวจจึงเร่งระดมคนตามมาที่เมืองวอเตอร์ทาวน์เลยนะครับ จากนั้นตำรวจก็เกิดการเปิดฉากยิงปะทะกับพี่น้องซานาเยฟในวอเตอร์ทาวน์หากกระสุนนะฮะวิ่งทะลุบ้านไปมาโดยรอบนะครับนับเป็นร้อยร้อยนัดเลยนะฮะสองพี่น้องก็สู้แบบสุดใจนะครับเต็มที่ยิงไม่ยั้งทั้งขว้างระเบิดมือนะฮะที่ตัวเองทำเองเนี่ยใส่ตำรวจและก็ใช้ระเบิดที่ทำเองจากหม้ออัดแรงดันที่เหมือนที่มาราธอนบอสตันนะครับโยนใส่ตำรวจครับแต่โชคดีที่ฝาหม้ออัดแรงดันอันเนี้ยมันปิดไม่สนิทมันก็เลยไม่ได้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับ แต่ยังไงก็ตามการปะทะในครั้งนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่สองคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ ส่วนนายทาเมอรันนาซาเยฟก็ถูกยิงหลายนัดจนทำให้เพลี่ยงพล้ำตำรวจสามารถเข้ามาถึงตัวแล้วก็ล็อกลงไปนอนกับพื้นได้ส่วนโซกานาซาเยฟก็ฉวยจังหวะรีบขึ้นรถและก็ขับรถพุ่งชนตำรวจกับพี่ชายของตัวเองในขณะที่ถูกจับกุมนั่นแหละนะฮะโชคดีที่ตำรวจนั้นสามารถวิ่งหนีได้ทันแต่ก็โชคร้ายที่พี่ชายของเขาเนี่ยไม่สามารถหนีได้นะฮะจึงถูกรถทับและก็ลากไปไกลหลายเมตรเจ้าหน้าที่นั้นสามารถนำตัวพี่ชายเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลได้แต่ทามารันนั้นก็เสียชีวิตหลังจากนั้นต่อมาไม่นานนะครับ ก็กลายเป็นว่าโซกาซานาเยฟสามารถหลบหนีจากการปะทะกับตำรวจนับหลายสิบนายในครั้งนั้นได้นะครับ และนั่นมันก็ทำให้เกิดการตามล่าโซกานาซาเยฟอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนและมีเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายหลายพันคนค้นหาพื้นที่ ยี่สิบ ช่วงตึกของวอเตอร์ทาวน์ค้นทุกซอกทุกมุมทุกบ้านทุกห้องและทุกซอยนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจระบบการขนส่งทั่วทั้งเมืองนิวยอร์กขึ้นไปตรวจบนรถเมล์และรถไฟเพราะเชื่อว่าโซกาซานาเยฟนั้นน่าจะไปที่นิวยอร์กเพื่อก่อความไม่สงบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ที่อยู่อาศัยในวอเตอร์ทาวน์และชุมชนโดยรอบถูกขอให้อยู่ในที่อาศัยของตัวเองนะฮะ ระบบขนส่งตลอดจนธุรกิจและสถานที่สาธารณะโดยส่วนใหญ่นั้นปิดทำการ นั่นก็คือการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ที่สุดที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์อเมริกา และโซกาซานาเยฟที่เป็นเพียงวัยรุ่นกำลังศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ก็ได้กลายเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่รัฐต้องการตัวมากที่สุด และถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาช่วงเวลานั้นเลยครับ ในชั่วโมงที่ เก้าสิบห้า หลังจากการเกิดเหตุวางระเบิดที่บอสตันมาราธอน เจ้าหน้าที่ก็สืบรู้มาว่าโซกาซานาเยฟนั้นมีอพาร์ตเมนต์ในบริเวณมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์ดาร์ตมัธจึงส่งเจ้าหน้าที่ไปค้นมหาวิทยาลัยและอพาร์ตเมนต์ทุกหลังในบริเวณนั้น เพราะเชื่อว่าเขาน่าจะไปกบดานอยู่ที่นั่นนะฮะ แต่หลังจากค้นจนทั่วแล้วก็ไม่พบครับ และไอการที่ค้นที่ไหนก็ไม่เจอเนี่ยแหละนะฮะ ทำให้ประธานาธิบดีบารักโอบามาสั่งการให้ผู้ว่าการรัฐยกเลิกคำสั่งปิดมหานครบอสตัน ยกเลิกคำสั่งให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน สั่งให้เปิดการจราจร เปิดการขนส่ง แต่ก็ให้ระวังตัวมากๆนะฮะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกมานอกบ้าน และช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับ เพราะว่าคนร้ายนั้นยังลอยนวลอยู่ และอีกทั้งยังมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนใหญ่ให้ถอนกำลังและให้กลับบ้านไปพักผ่อนนะฮะ เจ้าหน้าที่หลายนายนั้นรู้สึกว่าเนี่ยจะกลายเป็นการพักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากที่แทบไม่ได้พักผ่อนเลยมาอย่างน้อย เก้าสิบห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ ในชั่วโมงที่ เก้าสิบห้า หลังจากการเกิดเหตุการวางระเบิดที่บอสตันมาราธอน นายวันวันก็ได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งที่โทรมาจากเลขที่ หกสิบเจ็ด ถนนแฟรงคิน วอเตอร์ทาวน์ว่าที่เรือของเขาที่อยู่หลังบ้านนะฮะ ได้พบคราบเลือดอยู่ ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนนั้นอยู่ในเรือของเขานะครับ เขาต้องการรถพยาบาลและให้เจ้าหน้าที่นั้นมาตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมสืบสวนรู้ทันทีว่าโซกาซานาเยฟนับตั้งแต่การยิงกันที่วอเตอร์ทาวน์ในค่ำคืนวันก่อนหน้านี้นะฮะ ไม่ได้หลบหนีไปที่ไหนเลย เขาซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนี้นั่นเองครับ และก็เป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตำรวจมากกว่า สองพัน นายกลับไม่มีใครสังเกตเห็นเรือลำนี้เลยนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ รวมถึงทีมความมั่นคงนะฮะ จึงระดมกำลังหลายร้อยนายเข้ามาที่บ้านเนี้ยและล้อมรอบเรือลำนี้เอาไว้ โดยมีวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนก็คือการให้มีการจับเป็นนายโซกาซานาเยฟมาดำเนินคดีในชั้นศาลนะครับ ก็เพื่อต้องการขยายผลว่ามีบุคคลอื่นอีกหรือไม่ที่รู้เห็นเป็นใจและให้การสนับสนุนในการก่อการร้ายในการแข่งขันบอสตันมาราธอนนะครับ ซึ่งตำรวจเองนั้นก็ไม่กล้าผลีผลามเข้าไปจับ เพราะคิดว่าไอโซกาซานาเยฟเนี่ยอาจจะมีระเบิดที่เตรียมพร้อมจะสู้กลับมาได้ทุกเมื่อนะฮะ ตำรวจได้ยิงถล่มเข้าไปที่เรือลำนั้นหลายนัด ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนกันแน่ จึงมีคำสั่งให้หยุดยิงครับ จากนั้นตำรวจจึงให้เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นและก็ฉายเครื่องตรวจจับความร้อนลงมาที่เรือและก็พบว่ามีคนอยู่ในเรือนั้นจริงๆจึงสั่งให้ทีมยุทธวิธีและรถกู้ภัยหุ้มเกราะมายังที่เกิดเหตุนะฮะ มีคำสั่งห้ามปาระเบิดเข้าไปข้างในเพราะว่าเรือนั้นบรรจุน้ำมันเต็มถังเลยนะครับมันจะกลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์ลุกลามทำให้บ้านเรือนโดยรอบนั้นเกิดไฟไหม้ได้ตำรวจจึงจำเป็นจะต้องเตรียมรถดับเพลิงเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นอุปกรณ์ในรถหุ้มเกราะอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เปิดผ้าใบที่คลุมเรือออกและตำรวจก็โยนระเบิดแสงเข้าไปในเรือหลายลูกส่วนตำรวจที่อยู่ด้านนอกนั้นก็ประกาศให้โซกาซานาเยฟนั้นมอบตัวและก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับโซกาซานาเยฟก็ยอมจำนนเดินออกมาจากเรือในสภาพโชกเลือดและมอบตัวครับ และนั่นก็คือชั่วโมงที่หนึ่งร้อยหนึ่งหลังจากการเกิดเหตุวางระเบิดที่บอสตันมาราธอนที่สามารถจับตัวโซกาซานาเยฟได้เขาถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนั้นต่างก็ดีใจที่สามารถจับเป็นได้นะครับประชาชนทั่วเมืองวอเตอร์ทาวน์นั้นต่างก็ดีใจตบมือโห่ร้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนโห่ร้องว่าบอสตันเข้มแข็ง หลายคนนะฮะนำธงชาติสหรัฐอเมริกาออกมาเฉลิมฉลองราวกับว่าวันนั้นน่ะมันคือวันชาติของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ทุกคนรู้สึกว่ามีความรักชาติมากยิ่งขึ้นและหลายคนนั้นมีความยินดีที่สามารถจะเป็นนายโซก้าได้นะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ เอฟ บี ไอ เป็นผู้สอบสวนโซกาซานาเยฟที่โรงพยาบาลซึ่งในขณะนั้นน่ะเขายังไม่สามารถพูดได้นะครับจึงเขียนใส่ในกระดาษและสิ่งที่เขาเขียนก็คือเขารู้ว่าสิทธิของเขาคืออะไรเขาต้องการทนายครับแต่กฎหมายของสหรัฐอเมริกานั้นได้อธิบายว่าการสืบสวนสอบสวนผู้ก่อการร้ายมีกฎหมายพิเศษว่าไม่จำเป็นจะต้องมีทนายความก็ได้และไม่จำเป็นจะต้องได้รับสิทธิตามกฎหมายเหมือนผู้ต้องหาคนอื่นทั่วไปนะครับ ทีมพิสูจน์หลักฐานนะฮะได้พบว่าในเรือที่โซกาซานาเยฟหลบซ่อนอยู่นั้นพบหลักฐานเล็กๆน้อยๆพบคำประกาศยิฮาดที่เขาเขียนไว้ในเรือพบหลักฐานว่าสองคนพี่น้องเนี่ยได้รับการปลุกปั้นให้มีแนวคิดหัวรุนแรงของผู้ก่อการร้ายนะฮะ พี่น้องซานาเยฟเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจจากสงครามในอิรักและสงครามในอัฟกานิสถานหลังจากเหตุการณ์นายวันวันนั่นแหละนะครับ โซกากล่าวว่าพวกเขาพี่น้องนั้นเป็นพวกหัวรุนแรงในตัวเองและไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มการก่อการร้ายภายนอกประเทศแต่อย่างใดเลยนะครับเขาติดตามการนำของพี่ชายเขากล่าวว่าเรียนรู้และสร้างอุปกรณ์ระเบิดจากนิตยสารออนไลน์ของอัลกออิดะที่เผยแพร่ในคาบสมุทรอาหรับนะฮะ ประกอบระเบิดภายในครัวที่บ้านของทาเมอรันเองนะฮะทั้งยังกล่าวอีกว่าพวกเขานั้นมีแผนที่จะเดินทางไปมหานครนิวยอร์กเพื่อวางระเบิดไทม์สแควร์ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ในครั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจค้นบ้านของนายทาเมอรันรวมถึงอพาร์ตเมนต์ต่างๆที่สองพี่น้องนี้อยู่นะฮะก็ไม่พบหลักฐานในการประกอบวัตถุระเบิดแต่อย่างใดนะครับก็เพราะว่าพวกเพื่อนๆของเขานั่นแหละนะฮะเป็นคนช่วยทำลายหลักฐานทั้งหมดไปด้วยนะครับ ส่วนตัวแฟนสาวของนายทาเมอรันเองนั้นก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางตำรวจและนี่จึงทำให้ตำรวจนั้นทำงานยากมากในช่วงแรกในการสืบหาหลักฐานนั่นเองนะครับ แต่จุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือสองพี่น้องซานาเยฟเนี่ยไม่ได้โอกาสและความเท่าเทียมกันในสังคมเท่าที่ควรจะเป็นนะฮะเช่นการคัดตัวเข้าแข่งขันกีฬาไม่ได้สิทธิ์ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมคนอื่นถูกมองว่าเป็นคนกลุ่มน้อยและสิ่งเหล่านี้มันเกาะกินจิตใจของสองพี่น้องจนกลายเป็นความแค้นนำไปสู่การแก้แค้นครั้งใหญ่ที่บอสตันมาราธอนนั่นแหละนะครับ วันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันสิบห้า สองปีหลังจากที่โซกาซานาเยฟถูกจับเขาถูกตัดสินว่ามีความผิด สามสิบ ข้อหาครับรวมถึงการใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงทำลายทรัพย์สินโดยมุ่งร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้คนนั้นเสียชีวิตนะคะซึ่งในห้องพิจารณาคดีไม่ว่าจะเป็นศาลนักข่าวหรือแม้แต่ผู้คนที่ประสบเหตุจากการระเบิดเมื่อสองปีก่อนเนี่ยก็สังเกตว่าโซกาซานาเยฟนั้นไม่มีสีหน้าแสดงความสำนึกผิดอะไรเลยนะครับ อัยการของรัฐก็รู้สึกว่าโซกาซานาเยฟนั้นแม้ว่าจะมีสิทธิ์ถูกบงการให้กระทำการก่อการร้ายโดยการวางระเบิดตามคำสั่งของพี่ก็ตามนะฮะแต่อัยการมองว่านั่นไม่ได้เกิดจากการบังคับขู่เข็นเลยนะฮะแต่เป็นเพราะว่าเขารู้ตัวว่าทำอะไรอยู่และก็ทำการนั้นด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งเพราะหลังจากการก่อเหตุแล้วทั้งสองพี่น้องนั้นก็ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยเดินเข้าร้านขายของและก็เลือกซื้อของแบบปกติชนทั่วไปอย่างสบายใจเลยนะครับหรือแม้แต่หลังเกิดเหตุแล้วนะฮะสองพี่น้องก็ไปยิงตำรวจและลักพาตัวชายชาวเอเชียทั้งสองคนนั้นก็เข้าไปซื้อของในร้านขายของชำเหมือนเดิมสบายใจเหมือนเดิมครับและก็มีการปล่อยคลิปในห้องน้ำในศาลด้วยนะฮะซึ่งโซกาซานาเยฟเนี่ยได้โชว์นิ้วกลางให้กับกล้องด้วยนั่นก็เป็นการแสดงว่าเขานั้นไม่ได้เกรงกลัวโทษประหารอะไรเลยนะครับและเขาก็ไม่ได้แคร์ว่าเขาจะโดนโทษอะไรด้วยซ้ำเลยนะครับ จากนั้นสองเดือนต่อมาโซกาซานาเยฟถูกตัดสินประหารชีวิตจริงๆแล้วนะฮะและในภายหลังนะฮะศาลก็ปฏิเสธไม่ให้มีการยื่นอุทธรณ์ด้วยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ศาลฎีกาแห่งสหรัฐอเมริกาก็ได้ต่ออายุโทษประหารโซกาต่อไปครับ ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสาม โซกานาซาเยฟถูกคุมขังที่เรือนจำกลางความมั่นคงสูงสุดของสหรัฐอเมริกาเพื่อรอวันประหารชีวิตต่อไปนะครับ ซีรีส์สารคดี American Manhunt The Boston Marathon Bombing วินาศกรรมบอสตันมาราธอน โดยรวมแล้วนะฮะก็เป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าพี่น้องซานาเยฟได้นำเสนอแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงครับก็นับตั้งแต่การเกิดเหตุระเบิดที่บอสตันมาราธอนซึ่งถือว่าเป็นชั่วโมงที่หนึ่งนะฮะและก็ไล่ไปถึงชั่วโมงที่หนึ่งร้อยหนึ่งที่สามารถจับตัวโซกานาซาเยฟได้โดยนำเสนอแบ่งออกเป็นสามตอนตอนละประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับประกอบด้วย ตอนที่หนึ่งหมวกขาวหมวกดำก็เล่าเรื่องราวของการเกิดเหตุระเบิดและการสืบสวนสอบสวนหลักฐานจนนำไปสู่เบาะแสและระบุตัวของสองพี่น้องซานาเยฟนั่นแหละครับ ตอนที่สองความฝันของอเมริกันชนก็เล่าเรื่องราวของการเกิดเหตุรุนแรงตามมาหลังจากการระเบิดนะฮะและก็หลังจากที่ภาพของสองพี่น้องผู้ก่อการร้ายถูกปล่อยไปสู่สาธารณชนและก็การปะทะกันที่วอเตอร์ทาวน์ครับ ส่วนตอนที่สามนะฮะคนตายพูดไม่ได้พูดถึงการไล่ล่าโซกาซานาเยฟการจับกุมตัวพยายามหาคำตอบให้กับคำถามและข้อสงสัยที่เหลือของชาวบอสตันกับจุดเริ่มต้นของความเกลียดชังครับ และแม้ว่าสารคดีนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสามตอนเอ่อมีการรวมกันประมาณสามชั่วโมงนะฮะแต่ส่วนตัวนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นการดำเนินเรื่องที่กระชับตื่นเต้นทำให้รู้สึกว่าสารคดีเรื่องนี้มันไม่ได้ยาวและไม่ได้น่าเบื่อเลยนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกับการที่เราดูภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมไล่ล่าหาตัวคนร้ายนั่นแหละนะครับ การนำเสนอก็ถือว่าดีมีการนำภาพวงจรปิดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์มานำเสนอให้เราเห็นเยอะมากนะฮะจนเรารู้สึกว่าแทบที่จะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองเลยนะครับส่วนภาพเหตุการณ์ไหนที่มันไม่มีนะฮะหรือคลุมเครือทางทีมสร้างก็ได้จำลองภาพเหตุการณ์นั้นขึ้นมาทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ตรงนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะฮะก็เพราะว่าเออไอ้กล้องวงจรปิดที่เขาสร้างขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้เรากลับไม่สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าภาพหรือวงจรปิดตัวไหนเนี่ยมันคือเหตุการณ์จริงหรือการทำจำลองขึ้นมากันแน่นะครับ และแม้ว่าจะนำเสนอเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมบอสตันมาราธอนแต่สารคดีเนี่ยก็นำเสนอในมุมของผู้ประสบภัยค่อนข้างน้อยมากนะฮะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างดีนะครับในจุดนี้เพราะว่าซีรีส์เขารู้ตัวว่าเขาต้องการจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่ามากกว่าการนำเสนอในมุมของผู้ประสบเหตุครับมันจึงมีความกระชับ แต่ในช่วงท้ายนะฮะที่เขาต้องการจะขยี้ให้เห็นว่าผู้ประสบเหตุนั้นต้องพบเจอกับอะไรบ้างเขาก็นำเสนอในสิ่งนี้ออกมาอย่างถูกที่ถูกจังหวะมันก็เลยทำให้เรานั้นรู้สึกหนักอึ้งอยู่ในหัวใจและมันก็สะท้อนอยู่ในใจในระดับลงลึกอยู่นานเลยนะครับ และความดีงามอีกอย่างหนึ่งก็คือสารคดีได้นำเสนอในมุมของผู้ที่เกี่ยวข้องกับสองพี่น้องซานาเยฟนะฮะโดยเฉพาะในมิติของศาสนาทำให้เราเห็นว่าผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามที่อาศัยอยู่ในบอสตันรวมถึงหลายคนที่เป็นที่รู้จักของสองพี่น้องซานาเยฟเนี่ยนะฮะก็ถูกเพ่งเล็งไปด้วยแต่ละคนไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตที่เหมือนเดิมได้อีกต่อไปและมันยังคงติดอยู่ในความทรงจำอันเลวร้ายของพวกเขาด้วยครับ และก็กลายเป็นว่านั่นก็เป็นการเพิ่มความเกลียดชังระหว่างคนต่างศาสนาเพิ่มขึ้น มันทำให้เห็นว่าคนอเมริกันเองนั้นมีอคติกับคนต่างศาสนาอย่างไรและคนต่างศาสนาเองก็รู้สึกว่าตนเองนั้นเป็นเหมือนชนกลุ่มน้อยถูกมองในด้านลบเสมอนะครับ ดังนั้นสารคดีเรื่องนี้จึงทำให้เราเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นรวมถึงสาเหตุของการก่อการร้ายนั้นมันไม่ได้มาจากศาสนาเป็นหลักหรอกนะครับแต่มันมาจากจิตใจของผู้คนเหล่านั้นเองซึ่งศาสนาอิสลามนั้นก็สอนให้ผู้คนนั้นรักสันติรักสงบและญิฮาดก็คือหลักคำสอนที่ทำให้คนนั้นมีการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นศาสนิกชนที่ดีรู้จักหลักสันติไม่ใช่การก่อการร้ายใดๆเหมือนกับที่ใครหลายคนเข้าใจนะครับ การเข้าใจความแตกต่างของเชื้อชาติและทำความเข้าใจในศาสนาที่มันมีความแตกต่างกันนั้นนะฮะก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกนี้ควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับและบ่อยครั้งจุดเริ่มต้นของความเกลียดชังก็มักจะถูกเชื่อมโยงกับหลักของศาสนาที่ถูกบิดเบือนแทบทั้งสิ้นครับ หากเราไม่มีความเข้าใจในหลักคำสอนของศาสนาที่เรานับถืออยู่หรือศาสนาของผู้อื่นอย่างถ่องแท้เราก็จะสามารถตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่ประสงค์ดีได้นะครับ ทั้งนี้ยังรวมถึงปัญหาของการใช้อำนาจของประเทศมหาอำนาจที่กดขี่ข่มเหงประเทศอื่นที่ด้อยกว่าจนสร้างความแค้นให้กับประเทศเหล่านั้นที่รอวันแก้แค้นไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ตามครับ ถ้าเรายังมองว่าผู้คนในโลกใบนี้มีความแตกต่างกันมองว่าตัวเองนั้นดีกว่ามองว่าตัวเองสูงกว่าสิ่งที่ตนเชื่อนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดกว่าความเชื่อของคนอื่นนะฮะและไม่ได้มองความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เราก็คงจะได้เห็นเหตุการณ์อันน่าสะเทือนใจเกิดขึ้นแบบนี้อยู่เรื่อยๆและก็คงไม่สามารถหาความสงบสุขให้กับมนุษยชาตินี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากสารคดี American Manhunt The Boston Marathon Bombing วินาศกรรมบอสตันมาราธอนถูกถ่ายทอดในรูปแบบของสารคดีนะฮะ ทางช่อง Super Review Channel ของเราจึงขอสงวนสิทธิ์การให้คะแนนความชอบมาณที่นี้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งนะครับ และถ้าหากใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ